ดีครับพี่น้อง พ่อนี่นะครับกับเป็ดหงอก Channel ครับมื้อนี้พาพี่น้องมากินข้าวปุ้นครับ ข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนนะครับน้ำยาไก่ครับไก่บ้านเนี่ย เนี่ย เป็นตอนๆเลย น้ำยาไก่บ้านครับ ซ่อนกับสอมอาจจะผสมดุลกันนะครับ นั่นแหละผักนี่ครับ ผักแพ้วเนี่ยสะระแหน่แน่มิ้นแน่นี่ครับเนี่ย เก็บมาจากสวนนี่แหละครับ พืชผักสวนครัวของ เป็ดหงอกและคนงานที่ปลูกไว้นะครับ โหระพามิ้น ผักแพ้ว ผักกระเฉดผักบุ้ง ถั่วนี่มาครับ มาครับมาแซ่บๆเหมือนกันครับ มื้อนี้อาจสิสดชื่นเล็กน้อยเพราะว่าฝนตก มาครับแซ่บๆครับเป็ดหงอกครับ มาครับมา จวดได้ครับเนี่ย โอ้ ไก่บ้านตัวหนึ่งว่าเกือบสี่โลไหมให้น้ำยา เดี๋ยวผมสางกันครับ ม้วนม้วนม้วนอ้ำอ้ำ อืม อืม โอ้ นัวครับ อืม อืม โหระพาผักแพรว มิ้น สะระแหน่ ตุ้มเข้าไปครับ อืม สวนเกษตรหลังบ้านกินได้ทุกอย่างครับ ปลูกไว้กินเองว่า จัดเข้าไป อืม เนื้อจืด อืม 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 ถั่ว อืม ตุ้มเข้าไปแล้ว อืม อืม ไก่เป็นตอนนะ ไก่บ้านตัวละสี่โลนะครับให้น้ำยาขนมจีน ตำกันแล้วแล้ว หมูไปแล้ว บ่ต้องย่านมีสารพิษบ่มีหรอกครับ โหระพา โหระพากับมิ้นกับสะระแหน่ครับแก้ท้องอืดท้องเฟ้อว่า อืม ว้า ตำเข้าไปแล้ว ม้วน ยู งูเขางูเขาแล้ว อืม อืม จังเหมือนมีหลังเรือ จวดครับ เอาแบบ เป็นบ้านอีสานออร์แกนิก แบบบ้านๆอีสานออร์แกนิกครับ ผักนี่ปลูกเองกินเอง อืม ก็อยู่ค่อยๆเพาะ อยู่แห้งบ่ได้หลายเดี๋ยวมันฟาดคุมตาครับ อืม แล้วก็เก็บ เก็บอยู่หลังของหลังบ้านครับ อยู่ห้วยหลังบ้านเนี่ยธรรมชาตินะครับเนี่ยอันนี้บ่ได้ปลูก อืม ตุ่มยัดเข้าไป ขออนุญาตพี่น้องซดน้ำแล้วบอกเลยครับ อืม อืม จำ อืม หัว สางเอาไปเก็บเอง กินเองปลูกเองบ้าง ทั้งหมักแพ้วทั้งแต่ละเนี่ย ต้มมิ้นนี่หอมครับ หอมเลยยำเข้าไปหอมนี่ยิ่งขึ้นดังเลย นี่โหระพา จุ่ม งัด สดน้ำก็บอกนะ อืม นัวครับ อืม เนื้อผ้า ทั้งมิ้นทั้งหอมทั้งสะระแหน่ ทั้งโหระพา เก็บจากสวนล้วนๆกัน อันนี้ไปที่หลังกัน ไปที่หลังไปที่หลังตอนใจ เออ กินไม่บอกเลย อืม นัว ครับ มีแค่ไตเติ้ลนะครับ ไตเติ้ลซื้อ แต่ทางภาษาบ้านผมเอิ้นเทลีน เทลีนก่อนครับ แล้วใครกินอีหลี ตังตัวนี้ หมิ่นน้ำหอม อยู่เขาเลย โอ้หอมอยู่ โอ้ย จวด อืม จังไปเลย อืม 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 จวดแล้วครับผักบุ้ง เก็บอยู่ของหลังบ้านครับ เพราะหลังบ้านเป็นห้วย ขอบหวาน ธรรมชาติล้วนๆครับ มันจะจื้อทั้งแซ่บ อืม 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 สามดอกเลยครับ ใส่ซ้อนนี่นะ อืม ได้สำหรับครับ มิ้น ผักแพรว โหระพา ตุ้มเข้าไปครับ เนาะ เบอร์เท่านั้น ต้องจับ อืม อืม ว่าเลยครับ อืม เบอร์จวด ไปต่ออยู่แล้วครับพี่น้องบ่เป็นเพราะทำนี้เนี่ยผมสแปงเรืออยู่ครับอยู่ข้างบน อันนี้ไตเติ้ลซื้อครับ ครับ สำหรับคลิปนี้เป็ดหงอกขอฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้นะครับเพราะว่า ยังเติมเวลาหลาย ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังใจเป็ดหงอก ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ให้การสนับสนุน เป็ดหงอกขอโทษขออภัยพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ งานยุ่งครับบ่ค่อยว่างเดี๋ยวถ้าเป็ดหงอกว่างเป็ดหงอกสิ ทยอยไปหาพี่น้องนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ ให้กำลังใจขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ เข้ามารับชมกด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณหลายครับ ขอให้พี่น้องทุกคน สุขภาพแข็งแรง บ่ว่าสิอยู่ไสก็ ให้โชคดีมีชัย อยู่ร่วมกันไปตลอดแบบนี้แหละครับผม ขอบคุณหลายๆครับ บ๊ายบายครับ เพราะว่ามีไตเติ้ลรออยู่นะครับโอ้ยมีไอ้สเปรย์รออยู่ บ๊ายบายครับ